ผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครู และเพื่อนนักเรียนทุกคน วันนี้พวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จะมานำเสนอโครงงานวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง โคมไฟจากฝาขวดกับรูปเรขาคณิต มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคอเรียยาวาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรพลีเนียมณีรุ่งโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปื้มไหวทองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเมคิน กีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธาทิพย์กรีสวัสดิ์ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ที่มาของโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทประดิษฐ์ เรื่องโคมไฟจากฝาขวดกับรูปเรขาคณิต มาจากปัญหาปริมาณขยะของทั่วประเทศที่มีปริมาณมากทำให้เกิดมลพิษทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ดังนั้นในแต่ละวันจะมีปริมาณขยะประเภทฝาขวดจำนวนมาก ผู้ทำเล็งเห็นว่าเราควรนำฝาขวดมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถใช้งานได้จริง คณะผู้จัดทำจึงนำฝาขวดมาแปรรูปเป็นโคมไฟจากฝาขวด โดยสามารถใช้งานได้จริง และเอามาบูรณาการจากวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเรขาคณิต โคมไฟนี้สามารถใช้งานได้จริง และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเองอีกด้วย
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อลดปริมาณขยะ 2. เพื่อนำความรู้วิชาคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ 3. เพื่อนำสิ่งที่เหลือใช้มาประยุกต์ใช้ใหม่ 4.
ลืมเลย
4. เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ 5. เพื่อเสริมสร้างความคิดทักษะในการคิดค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มี 1. ฝาขวด 2. ไม้อัดสำหรับทำฐาน
ดีๆเสียงไม่ได้ยิน
25 คูณ 25 เซน
ดังๆดีๆไม่ได้ยิน
3. ปืนกาวและไส้กาว 4. ขั้วหลอดไฟกับหลอดไฟ 5. สีน้ำมัน 6. ปากกา 7. ไม้บรรทัด
วิธีการดำเนินงาน 1. แยกประเภทฝาขวดและนำมาล้างทำความสะอาด นำไปผึ่งแดด 2. ออกแบบรูปเรขาคณิตตามที่ตนเองต้องการ เช่น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หรือทรงกระบอก 3. นำฝามาเรียงต่อกันและยิงกาว ทำอย่างนี้ให้ครบทั้งสี่ด้าน 3 นำฝาทั้งสี่ด้านมาประกอบให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม 4. นำหลอดไฟมาติดกับแผ่นไม้อัด แล้วนำโคมไฟที่ทำจากฝาขวดมาประกอบกัน และยิงกาว ก็จะได้โคมไฟจากฝาขวดดังนี้ครับ
สรุปวิธีการดำเนินงาน การ สรุปวิธีการดำเนินงาน การทำโครงงานวิชาคณิตศาสตร์เรื่องโคมไฟจากฝาขวดกับรูปเรขาคณิต มีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณขยะ นำวัสดุเหลือใช้หรือสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาประยุกต์ใหม่ให้เกิดประโยชน์ สามารถนำไปใช้ได้จริง เพื่อให้มีคุณค่าและความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และยังเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ หารายได้เสริมให้กับตนเอง สามารถสรุปได้ดังนี้ การทำงานโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องโคมไฟจากฝาขวด เรื่องโคมไฟจากฝาขวด มีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย เพราะเป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาทำการประดิษฐ์ รวมถึงอุปกรณ์บางอย่างที่มีอยู่แล้วภายในบ้าน จึงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนั้น ผลการทดลองนำโคมไฟไปใช้งาน สามารถใช้งานได้จริง มีความสวยงามและยังคงทนอีกด้วย และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ประโยชน์ที่ได้รับ 1. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เสริมสร้างรายได้ให้กับตนเอง 3. ลดปริมาณขยะ 4. เป็นการนำความรู้วิชาคณิตศาสตร์มาใช้ 5. เป็นการเสริมสร้างให้ตนเองรู้จักคิดที่ถูกต้อง และนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ สำหรับวันนี้ พวกเราก็จบการนำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องโคมไฟจากฝาขวดกับรูปเรขาคณิตเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ